คุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่คิดว่าลำพังฝีมืออย่างเดียวเนี่ยจะสามารถทำให้คุณเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ผมบอกได้เลยว่าคุณคิดผิดแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand ผมอิดิธิแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝีมือนะ ฝีมือในการต่อสู้นั้นน่ะมาจากอะไรฝีมือเนี่ยมาจากการฝึกซ้อมแน่นอน หนึ่ง การฝึกซ้อม แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็อาจจะร่วมด้วยประสบการณ์นะครับ การฝึกซ้อมนั่นน่ะทำให้เราเรียนรู้ทักษะต่างๆท่าต่างๆ มากมาย แล้วก็ มีการประยุกต์ในการใช้จริงนั้นน่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าประสบการณ์นั่นเอง ฝีมือเนี่ยมีความสำคัญมากๆในศิลปะการต่อสู้ คนที่มีฝีมือเนี่ยมันก็คือหมายถึงคนที่เป็นมวยนั่นเอง คนที่ไม่เป็นมวยคือคนที่ไม่มีฝีมือ อันนี้ผมจะมาพูดในเชิงที่ว่ามีฝีมือกันแล้วนะ ในการที่เราเจอคู่ต่อสู้เนี่ยฝีมืออย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้จะทำให้เราเนี่ยชนะคู่ต่อสู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมเนี่ยเคยเห็นหลายๆการแข่งกีฬาเนี่ยแล้วก็ในการแข่ง MMA เนี่ยหลายหลายครั้งเลย มันจะมีคนที่ฝีมือเก่งกว่าเนี่ยแต่ว่าบางทีไม่ฟิตนะครับไปแพ้คนที่ฝีมืออ่อนกว่า แต่ว่าเขามีความฟิตมากกว่า หรือว่ามีพลังที่เยอะกว่า ผมเห็นมาหลายครั้งแล้ว บางคนเนี่ยฝีมือเนี่ยแรงเนี่ยสูงเลย แต่ว่าไปเจอกับคนที่ด้อยกว่าเนี่ยแรงด้อยกว่า แต่ว่าเขามีความฟิตความพร้อม ร่างกายเขาสดใหม่กว่าเนี่ย โดนบทอะไรแพ้ไปก็มี มีให้เห็นมาเยอะแล้วนะครับ เป็นในโลกของกีฬาการต่อสู้เนี่ยเรื่องนี้เป็นสิ่งปกติเลย ถ้าให้ผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะให้ความสำคัญของฝีมือเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เพราะว่ามันสำคัญมากเลย ฝีมือเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าฝีมือดีกว่าเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคอะไรที่มากกว่าที่จะโจมตีใส่คู่ต่อสู้ได้หรือว่าป้องกันได้นะครับ สามารถที่จะพลิกเกมได้หลายๆอย่าง ให้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ในส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นสองส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นในส่วนของร่างกายพละกำลังความแข็งแรงนะครับ เหมือนว่า หมัดหนักกว่าร่างกายแข็งแรงกว่า ทนทานกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะก็จะเป็นในส่วนของ cardio ก็คือ ปอดนะครับในระยะยาว สองอย่างนี้มันมีความสำคัญยังไงนะ ความสำคัญที่ผมเห็นก็คืออันแรกเนี่ยเรื่องของพลังพละกำลังเนี่ยเวลาเนี่ยบางคนเนี่ยมีฝีมือแต่ว่าพละกำลังสู้ไม่ได้เนี่ยมันก็ จะเป็นการที่จะใช้เทคนิคเข้ามาชดเชยในส่วนนั้นแล้ว แต่ว่าบางทีเทคนิคเนี่ยมันก็แพ้แรง มีบางคนนะครับบอกว่า พลังเนี่ยคือเทคนิคอย่างหนึ่ง เคยได้ยินมาจากครูของผมบางคนนะบอกว่าพลังเนี่ยคือเทคนิคอย่างหนึ่งซึ่งการที่จะมีพลังได้เนี่ยบางทีมันก็ มันไม่ได้ว่าลำพังอยู่เราจะมามีพลังแข็งแรงเลยแบบฮักอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็เป็นคนปกติเนาะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมี ความแข็งแรงทางทางธรรมชาติเนี่ยแต่กำเนิดทางพันธุกรรมกรรมพันธุ์ ต่างกันออกไป และมันก็สามารถที่จะเสริมขึ้นมาได้ด้วยการฝึกซ้อมนะครับโดยการฝึกซ้อมอย่างเช่นพวก strength and conditioning หรือว่าการออกกำลังกายในเชิงของ functional training หรือว่าเชิง MMA ต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเสริมเพิ่มพลังขึ้นมาได้ในการที่จะมีพลังที่เหมาะสมนั้นนะเราก็ต้องใช้ความอดทน ความมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมด้วยเช่นกันนะครับพลังเนี่ยก็จะเป็นจุดเปลี่ยน ที่จะสามารถทำให้คุณชนะคู่ต่อสู้ได้อีกอันนึงก็คือในส่วนของ cardio cardio ก็มีความสำคัญไม่แพ้กับพลังเลยเพราะว่า หลายๆ ครั้งนะครับที่มวยเนี่ยออกเป็นลักษณะลูกสูสีอะไรอย่างนี้นะแต่พอผ่านไปต่อยกันไปนานๆนะผ่านยกหนึ่งไปยกสองไปยกสามไป สมมุติเนี่ยยกที่สี่เนี่ยจะเป็นการวัดกันที่ cardio แล้ว คนที่ cardio ดีกว่าเนี่ยมักจะเป็นผู้ชนะเสมอ ถ้าเกิดว่าไอคนที่เก่งกว่าพลังมากกว่าเนี่ยไม่สามารถจบคนที่ cardio ดีกว่าได้เนี่ยพอมาท้ายๆเนี่ยคนที่เป็น cardio เนี่ยก็จะเขาเรียกว่าฉายแสงแล้ว เขาจะมีความที่อึดกว่าสามารถต่อยระยะยาวได้มากกว่าโดย cardio เนี่ยจะเด่นในการต่อสู้ที่เป็นการต่อสู้ระยะ ยาวนะที่ใช้เวลาพอสมควรตัวอย่างเนี่ยมีให้เห็นเยอะแยะเลยนะหลายๆคนเนี่ยพอต่อยเนี่ยตอนแรกเก่งมากเลยพอหมดเนี่ย cardio ไม่ดีหมดเหนื่อย ก็จากที่เก่งเนี่ยก็จะกลายเป็นอ่อนลงมาเลยเพราะว่าไม่มีแรงต่อสู้ละไม่มีแรงป้องกันตัวไม่มีแรงโจมตี ใครที่เคยฝึกซ้อมมวยเนี่ยแล้วเหนื่อยเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้มันเหนื่อยมันทรมานจริงๆความรู้สึกเนี่ยมันก็คือเหมือนเราเนี่ยเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่เลยทำอะไรไม่ได้ละ มันเหนื่อยจริงๆ อันนี้เนี่ยมันสามารถฝึกซ้อมเสริมบริหารร่างกายให้ส่วนนี้มันแข็งแรงขึ้นเนี่ยให้ปอดเรามันแข็งแรงขึ้นเนี่ยได้หลายๆวิธีนะครับอย่างเช่นพวกการวิ่งการทำ strength and conditioning การฝึกซ้อมในคลาสต่างๆทั่วไปเนี่ยก็สามารถฝึกช่วยได้นะครับการปั่นจักรยานการว่ายน้ำสรุปนะครับอันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่า ในส่วนที่เป็นก้อนใหญ่ที่สุดเนี่ยคือทักษะฝีมือและส่วนที่เป็นก้อนรองลงมาเนี่ยสองก้อนเนี่ยพอๆกันก็จะเป็นในส่วนของพละกำลังแล้วก็ cardio ซึ่งพละกำลังเนี่ยผมมองว่ามันจะมีภาษีที่เหนือกว่า cardio นะครับแต่ cardio นี่ก็สำคัญมากเช่นกันขาดไม่ได้เลยถ้าคุณจะไปต่อย MMA เนี่ยสามสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะครับยังไงก็ ต้องฝึกให้ครบทุกอย่างนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ